สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าชาวลัคนากรกฎก็ฟังได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกคุณได้ไพ่แปดดาบนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ปัญหาต่างๆที่เคยพัวพันนะคะ ที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่ามันขยับตัวไม่ได้ มันหาทางไปไม่ออก เดือนตุลาคมนี้จะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวนะคะ หรือเจ้าหญิงขี่ม้าขาวบางคนเข้ามาช่วยเหลือคุณให้รอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะมาเป็นคน อาจจะมาเป็นเหตุการณ์ หรืออาจจะมาเป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ๆมาแบบไม่ทันรู้ตัวก็ได้นะคะ เดือนนี้ทำบุญเอาไว้เยอะๆนะ คุณทำบุญกับคนไว้ ทำบุญ ทำบุญกับแบบว่าสิ่งที่มีประโยชน์กับ กับโลกใบนี้เอาไว้อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณศรัทธา เดี๋ยวคุณจะรอดพ้นจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเองนะคะ แล้วรอดพ้นมาได้ก็อย่าลืมไปช่วยเหลือคนอื่นเขาเพิ่มด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ การเงินเดือนนี้อย่างที่บอกนะคะ แนะนำไปให้ทำบุญใช่ไหม ไพ่ทำบุญมันก็ขึ้นมาในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะคะ คุณจะได้เรียกว่านอกจากทำบุญทำทานอะไรต่างๆแล้วอ่ะ คุณก็จะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากคนอื่นๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะ เดือนนี้นะคะ ทำบุญเท่าที่ไหวนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ ก็บอกปัดเข้าไปหน่อยก็แล้วกัน ยังไงยังไงเราก็ต้องดูแลเรื่องของเงินทองส่วนตัวของตัวเรานะคะ แต่โดยรวมนะคะ อาจารย์มองว่าเงินทองไม่น่ามีปัญหานะคะ เดือนนี้ชาวกรกฎนะ ต่อมานะคะ สำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างพี่น้อง คุณ คุณได้ไพ่ The Tower อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ระวังจะผิดใจ ระวังจะมีเรื่องทะเลาะกับคนใกล้ตัวนะ ทีนี้มันเป็นการทะเลาะชนิดที่เรียกว่าอาจจะแตกหักแบบชนิดไม่เผาผีอะไรกันอีกเลย ไม่กลับมามองหน้ากันอีกเลยได้นะคะ คุณอาจจะได้หักกับเพื่อนบางคนหรือกับพี่น้องบางคนนะคะหรือในทางตรงตรงข้าม อ่ะ ไม่ใช่ทางทางตรงข้ามหรอก หรือในอีกรูปแบบนึงนะ คุณอาจจะไม่ได้ทะเลาะกับเขานะคะ แต่อาจจะเกิดเหตุนะคะ เกิดอะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะ กับคนที่คุณสนิทด้วย เช่น คุณอาจจะได้ข่าวเขาตกงานไหม หรืออาจจะได้ข่าวเขาเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ก็ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ห้าดาบนะ ไพ่แบบนี้นะคะ ระวังเรื่องของความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวด้วยนะคะ มันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในบ้านแหละนะคะ ที่เหมือนเป็นคนที่ยังไงเดียโลกหมุนรอบตัวฉันน่ะนะคะ อะไรอะไรเขาก็จะเอา อะไรอะไรก็ต้องกูอันดับหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย กูคือ number one นะคะ แล้วทีนี้มันก็เลยเหมือนคล้ายๆเอาเปรียบเรานะคะ หรือเอาเปรียบสมาชิกคนอื่นในบ้านด้วยนะ ใครจะซื้อขายรถลา หรือว่าอสังหาซื้อขายบ้านช่องอะไรใดๆ ระวังคุณไปเจอคนกดราคาเข้านะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่สิบดาบนะคะ ระวังลูกสัตว์เลี้ยงบริวารเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยเลยหรือหรือว่าระวังเรื่องของอุบัติเหตุเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครลูกโตแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแบบอะไรดีอะระวังน้องตกงานนะคะ มีปัญหาชีวิตด้านอื่นๆได้นะคะ ดูแลน้องๆดูแลสัตว์เลี้ยงเอาไว้ให้ดีหน่อยเนาะ บางคนที่มีทำงานแล้วมีลูกน้องอาจจะมีลูกน้องลาออกนะคะอาอาจจะลาออกเพราะว่าเออเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเขาหรือญาติญาติเขานะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่สิบถ้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ถ้าหากว่าจะมีเรื่องของอุปสรรคอะไรใดๆเข้ามาให้จุกจิกใจ น่าจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวนี่แหละนะคะ แต่มันเป็นลักษณะของการขวางขวางกันด้วยเรื่องของความรัก เช่น คุณอาจจะอยากไปลงทุนนู่นนั่นนี่โน่นทำนู่นทำนี่เดินทางไปต่างประเทศหรือจะทำอะไรสักอย่าง แต่ปรากฏว่าคนในครอบครัวมาห้ามคุณนะคะ ห้ามคุณด้วยความรัก ห้ามคุณด้วยแบบเอออย่าทำเลยมันลำบากอย่าทำเลยเดี๋ยวขาดทุนอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ คนโสดไพ่เก้าถ้วยนะคะ คุณจะมีคนเข้ามา <laughs> คุณจะมีคนเข้ามาจีบแน่นอนนะคะ และคนนี้เป็นคนที่นิสัยค่อนข้างหน้าใหญ่ ชอบเลี้ยงนะคะ สายเปย์สายป๋าเลยทีเดียวนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างมั่นหน้านิดนึงนะคะ เขามาเลี้ยงเราก็จริงแต่ในอนาคตเนี้ย เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายแบบเลี้ยงดูดูแลเขากลับ หรือว่าเทิดทูนเขากลับนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนแบบพราวอ่ะเขาชอบให้คนชม ชอบให้คนเอาใจนะคะ คุณจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขาอันนี้แล้วแต่คุณเลือกนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ อะไรดีอะเป็นฝ่ายที่ วิ่งไล่ตามความสัมพันธ์ หรือว่าวิ่งไล่ตามเขามากกว่านะคะ เป็นฝ่ายที่ต้องตามใจเขานะคะ เขาเงียบหายไป เขาไม่ตอบเขาไม่อะไร คุณก็เป็นฝ่ายแบบนั่งรออย่างเดียว เป็นฝ่ายที่ตามไม่ได้ ถ้าไปตามมากๆก็หายไปอีก โดนด่าอีก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นฝ่ายรองในความสัมพันธ์อยู่นะในเดือนนี้ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ช่วงนี้แฟนคุณออกงานบ่อย หรืออาจจะไปปาร์ตี้ไปกินนู่นกินนี่ไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยนะคะ หรือบางทีพาเพื่อนมากินกินข้าวกินอะไรกันที่บ้านดื่มกันที่บ้าน คุณก็ต้องเตรียมกับข้าวเตรียมนู่นเตรียมนี่ดูแลนะคะ ช่วงนี้แฟนคุณค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ อ้วนขึ้นด้วยอะไรด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพมรณะเรื่องของสุขภาพร่างกาย Queen of Wands นะคะ สุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายอาจารย์มองว่าแข็งแรงดีนะคะ แข็งแรงดีอาจจะมีบางช่วงที่แบบเจ็บๆปวดๆขานิดนึงไหมเหมือนเราเดินเยอะนะคะ หรือว่าบางทีเราสวมรองเท้าไม่ค่อยเหมาะกับพื้นที่สักเท่าไหร่นะคะ ก็แค่นี้นะอย่างอื่นไม่เห็นนะคะ ระวังอุบัติเหตุไว้นิดนึงนะคะ อุบัติเหตุจากการใช้ชีวิตในประจำวันแหละ เช่น ขึ้นรถลงเรือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังอุบัติเหตุเนาะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ ไพ่ในภพสุภะแบบนี้เนี่ยมองว่าบางทีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายคุณน่ะบางครั้งก็ทำตัวงอแงเหมือนเด็กเหมือนกันนะคะ หรือว่าบางทีไม่ทำตัวให้สมกับเป็นผู้บริหารนะนะคะ ดูในเรื่องจุ๋มหยุมหยิมนะคะ หรือว่าบางทีจุกจิกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากเกินไป จนลืมมองภาพใหญ่ มันก็เลยแบบทำให้คุณอ่ะพลอยแบบเข็นโปรเจกต์ไปข้างหน้าไม่ได้นะคะมัวแต่มาแก้แบบ wording เล็กๆน้อยๆอย่างนู้นอย่างนี้ในเอกสารอะไรเงี้ย มันก็เลยพลอยทำให้คุณอ่ะไปผลักดันงานต่อไปไม่ได้ เสร็จแล้วเขาก็มาโทษเราอีกทีนะว่าทำไมเราทำงานไม่จบ นะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ ชาวกรกฎบางคนอาจจะได้งานแบบงานในลักษณะของสัญญาระยะยาวเข้ามานะคะ หรือว่าเป็นงานแบบโปรเจกต์ในระยะแบบยาวๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ปล่อยคุณโซโล่ทำคนเดียวมาตลอดเนาะ แต่ดูท่าทางเดือนนี้นะคะ ตุลาคมน่าจะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระอะไรคุณบ้าง หรือว่ามีคนมาเห็นหัวเห็นความดีของคุณบ้างแหละนะคะ ชาวกรกฎคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จริง แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของชั่วโมงการทำงานเอาไว้หน่อยนะคะ บางทีคุณทำงานเครียดมากอะไรมากทานข้าวไม่ตรงเวลา ก็ป่วยจากจากจากโรคจากอาการจากการทำงานพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภคุณได้ไพ่ Strength นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะอ่ะขออ่านไพ่รวบกับไพ่ในตำแหน่งวินาศไปเลยละกันนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น Wheel Fortune เป็นไพ่โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะ ถ้ามาแบบตรงๆ มาแบบเปิดเผยนะคะ เช่นประเภทเป็นโบนัส เป็นยอดขาย เป็นแบบกำไรอย่างงู้นอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่มีเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของไพ่เสี่ยงโชคอะไรเงี้ยนะคะ มันจะมี มันจะมีได้ก็ต่อเมื่อนะคะนะ คุณจะมีโชคก็ต่อเมื่อ คุณซื้อมัน คุณเสี่ยงมันแบบไม่บอกใคร นะคะ ถ้าจะมีจะมีเข้ามาแบบชนิดปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ หรืออยู่ๆแบบโอ้ยอีกชั่วโมงนึงเงี้ยเลขกำลังจะออกแล้ว ปรากฏว่าอยู่ๆดีๆอ่ะมีคนอ่ะมันท้ายๆแผงแล้วมาขายคุณอย่างเงี้ยให้คุณซื้อนะคะ คุณจะมีโชคมาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวแบบไม่ต้องแสวงหาเองด้วย มันมาของมันเองนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องของโชคจากการเสี่ยงแล้วอ่ะ มองว่าอาจจะมีอยู่ๆก็พ่อแม่เราเซ็นยกที่ดินยกมรดกนะหรือว่าอยู่ๆให้เงินเราแฟนใจดีซื้อนั่นซื้อนี่ให้เราได้นะคะอ่ะแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าโชคที่คุณได้มาในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะได้มาแล้วแอบๆไว้นะอย่าไปบอกใครนะคะ รวมไปจนกระทั่งถึงอาจารย์รู้สึกเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีโอกาสด้านการเงินหรือเรื่องการงานอื่นๆเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะถ้ามันเข้ามาแล้วอ่ะคุณไป คุณไปทำทำตัวแบบลังเลเอ๊ะจะเอาดีไม่เอาดีไม่ได้นะคุณห้ามลังเลนะคะถ้าคุณอยากได้จริงๆคุณรอมานานแล้วอ่ะคุณต้องคว้าทันทีไม่งั้นเดี๋ยวมันมันกลิ้งไปหาคนอื่นนะคะนี่มันไม่งั้นเดี๋ยวโชคอันเนี้ยมันจะวิ่งไปหาคนอื่นแทนคุณนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมนี้ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึง แม่นไม่แม่นอะไรยังไงมาเล่าให้กันฟังบ้างจะขอบคุณมาก พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย